สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับคันนี้มาแล้วครับ ต้องบอกว่าใครที่หาอยู่ห้ามพลาดนะครับ Toyota Camry ปี 2004 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด 2.4 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สน็อตเดิมไม่เคยแกะนะครับ หน้าหลังสมบูรณ์ทุกอย่างไม่เคยชนครับ สภาพสวยงามหยดย้อยสำหรับใครที่เล็งหารุ่นนี้นะครับ 159,000 บาทนะครับ คันนี้ซื้อไปท่านไม่ต้องไปเก็บกู้อะไรเลยครับ ใช้เลยครับ เติมน้ำมันขับเลยครับ จ่ายเงินอย่างเดียวจบครับ จบทุกอาการครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหาคันนี้นะครับ 159,000 บาทนะครับ สามารถโทรจองได้เลยนะครับ ผมการันตีนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้อย่าช้านะครับ มันจะไม่มีให้เห็นบ่อยๆนะครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ เรือนไมล์3สี ระบบขับเคลื่อนกันลื่นไถลนะครับ ต้องบอกว่าครบนะครับ หาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ 159,000 บาทหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ สภาพแบบนี้นวลๆเนียนๆนะครับ เรียกว่าท่านสมาชิกที่อยู่ไกลๆนะครับ ชอบจริงนะครับ สามารถโทรเจรจาจับจองให้เขาขับส่งถึงบ้านท่านได้เลยนะครับ การันตีคนขายคนนี้ให้ครับ รับรองไว้ใจได้ เงินไม่หายรถอยู่ รับรองถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเรือนไมล์3สีนะครับ สีเขียวสีฟ้าสีแดงท่านก็เลือกเอานะครับ ว่าจะใช้แบบไหน ชอบแบบไหนจัดได้เลยครับ มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในส่วนของ Camry ออกมาก็1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้ขายแค่ 159,000 บาทนะครับ ชอบจริงเจรจาต่อรองนะครับ หรูหราแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นั่งสบายครับ เรียกว่าเบาะดูดวิญญาณก็ได้นะครับ เอาไปใช้งานยาวๆนะครับ ก็เปลี่ยนล้อมาแม็กมาให้แล้วนะครับ เป็นปีของ 2008 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สวยๆหรูหราแบบนี้ท่านชอบหรือไม่ ถ้าชอบให้รีบโทรเจรจานะครับ ช้าหมดอดนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ใครมีเงินถึงนะครับ จัดได้จัดครับ เก็บสะสมใช้ยาวๆครับ หรูหราแน่นอนนะครับ 2.4 ออโต้น้ำมันล้วนแบบนี้ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ ผมพูดทั้งวันก็ไม่เบื่อเพราะผมก็ชอบครับ จริงๆแล้วผมอยากได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีเงิน ใครที่มีเงินช่วยจัดทีครับ ช่วยจัดที นี่เลยนะครับ สมบูรณ์แบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะครับ หายากแล้วครับ ราคาเจรจาต่อรองถ้าขึ้นห้างก็มีแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ยิ่งคันนี้ด้วยและน้องคนนี้คัดด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่ใครได้ไปนะครับ เขาคัดรถดีดูแล สภาพให้งามๆแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ เนียนนวลขนาดนี้ ซ้ายเดิมขวาเดิมปีกเดิมหมดครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆ คานเดิมด้วยครับ ลองชมดูได้สภาพแบบนี้นะครับ เบาะนี่เลยครับ เอาไปใช้ครับ ด้านหลังนวลๆเนียนๆนะครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ พูดเยอะเดี๋ยวผมจะเหนื่อยนะครับ ก็ฝากดูรถดูรูปกันต่อได้เลยนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าชอบจริงจัดได้จัดนะครับ หาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ในแฟนคลับนะครับ จะมีกลุ่มที่เขาเล่น Camry อยู่นะครับ มีทั้งอะไหล่มีทั้งอู่นะครับ ท่านไปศึกษาดูได้เลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันของ 2.4 นอกเมืองก็ประมาณ 11-12 นะครับ 100 โดยประมาณนะครับ ถ้าเหยียบกว่านั้นก็กินนะครับลองชมดูนะครับ ถ้าชอบถูกใจเน้นให้รีบตัดสินใจและโทรเจรจาเลยนะครับ อยู่ใกล้ไปทดลองขับได้นะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ ฝากก็เป็นเลยอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สวยจริงคันนี้ยางยังใช้งานได้อีกนาน ยางก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนี่นะครับ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ